สวัสดีจ้า ไปได้บะหมี่ผัดไข่กุ้งค่ะ เห็นเขาตามหากันใน TikTok ก็เลยไปหาตามหามั่งค่ะว่ารสชาติมันจะอร่อยแค่ไหน อันนี้ซื้อมาแบบไม่เวฟก่อนนะคะ ลองกินดู ว่า มีสาหร่ายให้ด้วยนะคะ กินแบบไม่เวฟก่อนค่ะ เดี๋ยวถ้าอร่อยรอบหน้าค่อยลองเวฟดู เหมือนมาม่าผัดทั่วไปเลยค่ะ แค่มีไข่กุ้งกรึบๆกับปูอัดแค่นี้ธรรมดา